กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร3ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ การศึกษานะครับและเตรียมความพร้อมนะครับรับมือสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยสำคัญนะครับ นั่นคือว่าเป้าหมายของช่องผมนะครับนะที่ตั้งขึ้นมาในช่วงต้นปี 2018 นะครับมาจนถึงทุกวันนี้ก็เข้าปีที่ 6 แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่านะผมนี่ได้ติดตามเหตุการณ์สถานการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่ปี 2015 ละก่อนที่ผมจะมาเปิดช่องเนี่ย3ปีนะครับ แล้วพอผมมาเปิดช่องในปี 2018 เนี่ยนะครับผมก็ได้อธิบายถึงปัญหาพื้นฐานนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ทิศทางแนวโน้มที่เป็นไปนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจนเข้าถึงปี 2019 ปลายปีเนี่ยผมก็มองเห็นโอกาสแล้วแหละมากกว่า 50% ที่มันจะเกิดวิกฤต เศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่นะครับจึงเตือนกันว่ามันมีความเปราะบางอยู่พอเข้าปี 2020 มันก็เกิดเหตุการณ์เรื่องของโควิด -19 นะครับที่เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใหญ่ๆตามมาทั้งเศรษฐกิจการเงินความขัดแย้งแล้วก็สงครามที่เรามองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ก่อนก็เตรียมตัวก่อนนะใครติดตามช่องผมตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยเข้าถึงปีนี้ก็ปีที่5ละนะท่านก็มีโอกาสเตรียมตัวก่อนนั่นเองนะ ตัวผมเนี่ยนะก็เรียกว่าศึกษาเตรียมตัวมาก็ปีที่ 8 แล้วล่ะครับนะครับยังกระทบเลยนะครับ ยังกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจปั่นป่วนนะการเงินปั่นป่วนเช่นนี้เลยนะครับแล้วคนที่ไม่ทันรู้เรื่องนี้ล่ะคนที่ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ ปี 2015 2016 2017 เหมือนผมเนี่ยหรือว่าไม่ได้ติดตามช่องผมตั้งแต่ปี 2018 ล่ะจะไม่ถูกผลกระทบหรือนะครับดังนั้นสำคัญ นะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะครับนะที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับฟังและพินิจพิจารณาต่อไปนะเพราะช่องผมเนี่ยเป้าหมายพันธกิจสำคัญเนี่ย คือการวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยให้ถูกต้องแม่นยำมากที่สุดแต่ไม่มีทาง 100% แล้วนะครับก็เอาให้มากที่สุดแล้วกัน1ก็คือเกิน 50% ผมถือว่าผ่านแต่ให้ดีกว่านั้นเนี่ยคือถึงได้ประมาณสัก 70-80% เนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปมองตกผลึกความคิดเห็นของตัวเองต่อไปด้วยนะครับไม่มีใครเห็น 100% นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ปี 2018 เข้าถึงปีนี้ก็ 6 ปีละ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเตรียมการมา 8 ปีกว่าละยังถูกผลกระทบเลยนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจเป้าหมายช่องผมไม่ได้แบ่งฝักฝ่ายว่าเชียร์ข้างไหนหรือว่าสนับสนุนข้างไหนนะแต่พูดวิเคราะห์ตามเหตุปัจจัยที่เห็น นะว่ามีระเบียบโลกเก่านะอำนาจโลกเก่าเป็นเช่นนี้หลังที่สุดของสงครามโลกที่2และมีอำนาจเกิดใหม่พังงาดขึ้นมานี่แหละและมีเรื่องของการช่วงชิงอำนาจแข่งแย่งผลประโยชน์กันอยู่มันก็เกิดเป็นความขัดแย้งนะแต่ผมไม่ตัดสินนะว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดนะฝ่ายไหนดีฝ่ายไหนไม่ดีนะผมจะไม่ตัดสินเพราะเป็นเรื่องของการแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์แต่ผมจะมองว่าเป็นเกมเราวิเคราะห์จากเหตุปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏเป็นข่าวนะแล้วเป้าหมายเป้าประสงค์นะของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรนะครับก็เรียกว่ามองรอบด้านแล้วกันนะเพื่อจะค้นหาความเป็นจริงให้มากที่สุดในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนั่นคือเป้าหมายผมนะครับไม่ได้แบ่งฝักฝ่ายเชียร์ใครหรือว่าไม่เชียร์ใครนะหรือตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะก็ให้ผู้ชมแต่ละท่านน่ะไปวิเคราะห์กันเองต่อว่าใครถูกใครผิดตัดสินเอาเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ